Hi สวัสดี เราชื่อจีจี้นะ เป็นนักศึกษาปีที่ 3 แล้วทุกๆวันเราก็จะต้องตื่นขึ้นมาอาบน้ำเตรียมตัวเพื่อจะมาเรียนมาเจอเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เราก็นั่งรอเพื่อนๆกันอยู่ที่หน้าตึกหนึ่ง และในวันนี้เราก็จะพาไปชมกันว่า 1 วันของเด็กสายโซเชียลมีเดียเนี่ยทำอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย แล้วเราก็มาถึงกันที่ชั้น 9 แล้วนะคะ และนี่ก็คือห้องเรียนของเราที่เราจะต้องมาเรียนวิชา C บัตรกันนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววิชา C บัตรนะคะ ก็คือวิชาที่การปั้นโมเดล 3D นะคะ เหมือนการปั้นดินน้ำมันทั่วไปเลย เราก็จะเรียนการปั้นหลาย ๆ อย่าง ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีเรียนปั้นร่างกายกะโหลก
ความยาวของนิ้วแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ดูลายกล้ามเนื้อนะครับแต่ถ้าผมซับขึ้นมา1เลเวลนะฮะพอประมาณนี้ผมพลิกด้านข้างนะฮะพลิกด้านข้างนะฮะ proportion perspective ผมนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะให้มันโค้งนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเราก็มาเรียนกันอีกหนึ่งวิชานะคะ สนุกไม่แพ้กันเลยก็คือวิชา Audio for Multimedia ค่ะ หรือที่พวกเราเรียกกันว่า MMD ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะปวดหัวปวดท้องเป็นไข้ก็กินได้เลย อย่าลืมอ่านฉลากก่อนนะ แล้วเพื่อนก็บอกถามจริงอย่างนี้เลยเหรอ แต่ว่าอาจจะแก้บทอีก
มีคำอะไรที่จี๊ดกว่านี้ และแม้กระทั่งปิดมีเสียงอะไรอยู่ในหัว อันเนี้ย ต้องเป็น map อยู่ในหัวเลย
วิชา Audio for Multimedia หรือ MMD ที่เราเรียกกัน เรียนอะไรบ้าง มีเรียนเกี่ยวกับเสียงค่ะ เกี่ยวกับ sound การใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะมีทั้งหมด 2 ห้องเรียนนะคะ ก็คือห้องเรียนทฤษฎีกับห้องเรียนปฏิบัติ ห้องเรียนทฤษฎีเราจะอยู่ข้างบนค่ะ จะเป็นห้อง iMac ใหญ่ ๆ เลยให้นักเรียนเรียนกัน ส่วนห้องปฏิบัติก็คือห้องสตูนี้ค่ะ จะอยู่ชั้นล่าง เราก็จะมาได้ทำได้อัดเสียงค่ะ พวกเราก็มักจะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ ที่ตรงนี้ก็เป็นเหมือน co-working space สำหรับให้พวกเราได้มานั่งประชุมนั่งปรึกษากันค่ะ แล้วก็จะมีโซนเวทีเล็กๆ ตรงนี้ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมาก็มีทั้ง SMT Showcase ให้พวกเราได้มาจัดแสดงผลงานกันค่ะ มีสาขาคอมพิวเตอร์เกมและ e-sport ก็จะมาจัดการแข่งขันที่ตรงนี้ มีกิจกรรมมากมายต่างๆ สนุกๆ หมุนเวียนกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งวันสนุกๆของชาว SMT น้องๆเด็ก 66 คนไหนสนใจหรือชอบการทำวิดีโอ การทำกราฟิก การทำเว็บ หรือการทำสื่อออนไลน์ต่างๆ สามารถมาสมัครได้แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ รีบมาสมัครเลย แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย